ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมปี 2566 ต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะฮะ มันยังไม่มีจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากมีเป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไปอยู่นะแต่หลังวันที่ 17 เนี่ยมันจะมีจุดเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาเนี่ย ก็คือดาวราหูจะยกเข้าสู่เรือนวินาศไป 18 เดือน นะในรอบ 18 ปีที่ราหูยกเข้าเรือนวินาศไป 18 เดือน อิทธิพลของดวงดาวตรงนี้นะครับ ก็จะเกิดเรื่องราวที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหา เกิดอุปสรรค มีเรื่องคาราคาซังมีสิ่งขวางกั้นความเจริญกับชีวิตในด้านต่างๆการเงินการงานความรักสุขภาพเพราะมันทับกายสังขารมา18 เดือนแล้วนะครับแล้วที่ผ่านมาคุณยังมีมฤตยูทับมาตั้ง7 ปีนะฮะหลายปีเลยนะครับเมษเนี่ยดาวบาปะเคราะห์อย่างมฤตยูก็เพิ่งย้ายออกไปมีนาเหลือดาวบาปะเคราะห์ดวงเดียวบาปะเคราะห์เนี่ยมันก็จะให้ผลในเชิงร้ายๆเป็นกรรมเก่าอะไรแบบเนี้ย ก็ยกออกมาแต่มันมีดาวร้ายขนาบหน้าขนาบหลังนะฮะก็จริงมันก็อาจจะมีผลของกรรมบ้างแต่ ยังมีดาว พฤหัสบดีเนี่ยทับดวงชะตาดวงเดียวพอราหูแยกนะฮะบางคนเนี่ยทำอะไรมันได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันมีสิ่งขวางกั้นนะฮะ นับตั้งแต่วันที่17ตุลาคมไป นะฮะจะเกิดสิ่งที่ดีอย่างเดียวมีเรื่องสุภเคราะห์สุภโชคสุภชัยแต่เราต้องมี เครื่องรางเสริมดวงชะตาเพื่อลดอิทธิพลการบีบของดาวบาปพระเคราะห์ที่อยู่ด้านหลังและด้านหน้ามีมฤตยูเนี่ยอยู่ด้านหน้าศูนย์พาหะแล้วก็ขนาบหลังเนี่ยไอตัวราหูอยู่ด้านหลังเนี่ยนะฮะเป็นดาวบาปพระเคราะห์มันจะมีอิทธิพลของกรรมเข้ามาบ้าง นะแต่เราต้องมีเครื่องรางเสริมดวงในตัวนี้แต่เราต้องมา ดูจากนี้ไปแต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยเรื่องสุภเคราะห์มันจะเกิดขึ้นมากก็แล้วกันนะครับก็คือความเจริญความก้าวหน้าความงอกงาม นะฮะบางคนได้เรียนก็จะประสบความสำเร็จบางคนรอขั้นรอตำแหน่งรอโอกาสต่างๆเกิดสิ่งที่ดีนะฮะมีคันลองบางอย่างที่ดีได้ชีวิตใหม่ในบางท่าน เป็นฟ้าหลังฝนให้กับบางท่านได้เลยในช่วงที่ดาวราหูยกออกไปจุดวินาศ เวลาราหูยกไปจุดวินาศจุดวินาศแปลว่าคนที่ใกล้ตัวคุณที่สุดอ่ะบางครั้งคุณอาจจะเกิดปัญหากับคนที่ใกล้ตัวคุณที่สุดเช่นคนที่ใกล้ตัวเป็นได้หมดนะเป็นคนในสายเลือดเป็นคนที่ใกล้ตัวนำความอึดอัดใจมาให้เพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆในคนที่ใกล้ตัวคนที่อยู่เบื้องหลังอาจจะมีปัญหากับคุณได้บ้าง นะฮะแต่ว่ามีอะไรก็มีอะไรไม่มากนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีเคล็ดนะมีเคล็ดในการแก้ดวงนะก็ท้ายชิปนะครับ นะเรามาดูดวงเดือนนี้ดาวประจำตัวคุณยังอยู่จุดอริ ระวังปะทะมีปากเสียงมีเรื่องอึดอัดคับใจเกิดขึ้นได้บ้างระวังอวัยวะบางส่วนคุณจะได้ใช้งานหนักทำงานหนักทำงานมาก นะฮะหรือมีคนมาขวางหูขวางตามีคนมาแสหาเรื่องมีคนมาจ้องจับผิดในชีวิตคุณ หรือมันจะแปลว่าคุณจะเจ็บป่วยอวัยวะเนี่ยบางส่วนสังขารมันทำงานหนักนะฮะมันชำรุดอะนะฮะเกิดขึ้นได้ แปลว่าคุณเช็คสุขภาพได้บ้างก็ดีจะแก้ดวงนะครับไม่ฉะนั้นบางคนมันเกิดคดีความมีเรื่องให้คิดเรื่องหนี้สินหรือคดีความ เกิดขึ้นได้บ้าง นะครับไม่ฉะนั้นเกิดอริศัตรู มีคนอยากเป็นศัตรูกับคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยก็ได้นะฮะ ดาวพุธก็ยังอยู่จุดอริด้วยนะฮะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะ ก็เพราะดาวพุธเป็นดาวสื่อสารน่ะดาวติดต่ออยู่จุดอริเนี่ยนะคุยกับคนอื่นคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจเราต้องระวังคำพูด การจะไปคอนเน็กงานติดต่อพูดคุยหรือสื่อสารติดต่อต้องระวังคุณจะมีปัญหากับญาติบางคน ญาติบางคนนำความจุกจิกใจมาให้เพื่อนบางคนนำความจุกจิกใจมาให้หรือคุณจะมีการทะเลาะกับญาติกับเพื่อนนะฮะคุณจะมีปัญหากับญาติหรือกับเพื่อนนะฮะคุณจะมีเหตุการณ์ให้ญาติเจ็บป่วยก็ได้คุณจะทะเลาะกับญาติหรือทะเลาะกับเพื่อนก็ได้ นะครับมันจะมีอีกมุมหนึ่งเลยคือบอกว่าเอกสารบางอย่างชำรุดทรุดเอกสารบางอย่างต้องได้แก้ไขต้องได้เปลี่ยนแปลงหรือใครนัดหมายคุณมันไม่ทำตามนัดหรือใครรับปากคุณหรือคุณทำสัญญากับใครคุณก็ต้องรอบคอบในช่วงนี้ มันจะไม่เป็นไปตามนั้น นะ หรือเซ็นอะไรให้ใครหรือทำเคยพูดใครเคยพูดอะไรกับคุณหรือคุณ <laughs> บางครั้งคุณไปนัดหมายใครไปพูดอะไรกับใครบางครั้งมัน คุณทำไม่ได้ตามพูดฉะนั้นคุณอย่าเผลอรับปากใครในช่วงนี้นะฮะก่อนจะรับปากใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆคุณก็พยายาม ที่จะต้องไต่ตรองให้ดีก่อนรับปากบางทีเผลอพูดไม่ได้คิดอะไรแต่คนอื่นเขาคิดจริงแล้วมันจะผุ่งผลเสียมาสู่คุณในช่วงนี้ อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะฮะ บางคนมีปัญหากับเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน นะฮะเกิดขึ้นทะเลาะกันจุกจิกถูกจ้องจับผิดแต่ดาวการเงินยังโคจรในมุมที่เรือนคู่สมพลอยู่นะ การเงินยังไปได้นะยังมีมุมที่ดีขาดเงินก็ยังได้เงินอยู่นะยังไปได้นะการเงินยังไปได้อยู่ในมุมสวยอยู่นะครับ นะแต่ว่า จะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่าด้วยนะฮะหรือญาติบางคนที่ไม่อยากคุยมันติดต่อเข้ามาเพื่อนเก่าๆก็ได้นะฮะญาติบางคนหรือเพื่อนบางคนมาขอคำปรึกษาบางอย่างกับคุณนะฮะเกิดขึ้นได้ด้วยนะ แล้วก็ดาวการเงินเนี่ยอยู่ในจุดนี้ถูกพระเสาร์เล็งเนี่ยการเงินถูกพระเสาร์เล็งรายจ่ายจะเยอะ มันแปลว่าคุณจะมีเรื่องให้เสียเงินไปกับงานที่คุณทำไม่ทางตรงก็ทางอ้อม มันจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะมีการลงทุนนะฮะจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะมีเรื่องอึดอัดคับใจหรือพระอืดพระอมเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นได้ด้วยเพราะพระเสาร์เล็งเงินคุณ นะดาวคู่ครองก็อยู่เรือนปุตตะคู่ของคุณนะฮะ ก็จะมีเรื่องให้เขาเอาอกเอาใจน้อยใจคุณนะฮะหรือคุณน้อยใจคู่คู่น้อยใจคุณอะไรแบบนี้ได้หรือคู่ของคุณจะเอาใจไปผูกพันกับบุตรบริวารมากขึ้นหรือคู่ของคุณก็จะไปสร้างอะไรใหม่ๆหรือทำอะไรใหม่ๆหรือเขาเป็นแต่งกับงานวิถีชีวิตเขาผูกติดไปกับงานบางคนโสดมีเด็กมาชอบหรือไม่โสดก็ตามมีเด็กมาชอบนะฮะหรือมีใครบางคนเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณโดยเข้ามาทางงานบางท่านได้ทำงานกับต่างเพศก็ได้มีต่างเพศเอางานมาบังหน้าเพื่อจะคุยกับคุณหรือคุณเอางานไปบังหน้าเพื่อจะคุยกับใครบางคน มันแปลว่านะฮะในช่วงนี้ดาวเนี่ยมันบอกว่าคุณจะมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารเด็ก นะมันแปลว่าถ้ามีลูกหลานบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงนะฮะอาจจะมีเรื่องจุกยากใจเกิดขึ้นหรือลูกหลานบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วย นะบางคนมีบริวารกล้าต่อปากต่อคำกล้าเถียงนะฮะเกิดขึ้นได้ด้วย นะฮะ มีแม่ไม้นะมีต่างชาติต่างภาษา หรือมีคนต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาให้ได้พูดคุยด้วยนะครับหลังวันที่3ดาวคานเล็งจุดเกิดจะมีกิจกรรมเป็นทีมเป็นหมู่คณะกิจกรรมกับต่างเพศหรือกิจกรรมเพื่อส่วนรวมคุณกับคู่จะได้ทำอะไรร่วมกันก็ได้แต่เป็นช่วงนี้คุณเนื้อหอมนะมีต่างเพศเข้ามาพูดคุย นะครับแล้วก็ในดวงเนี่ย ดาวเนี่ยมันโชว์มาว่าแต่มีเหตุการณ์ให้เตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำนะฮะอุบัติเหตุกล้ามเนื้ออักเสบทะเลาะเบาะแว้ง หรือมีคนมาใส่อารมณ์ใส่คุณหรือคุณต้องใส่อารมณ์ใส่คนอื่นอันนี้คุณต้องระวังเลือดตกยางออกอะไรเงี้ยเกิดขึ้นได้ แต่มันแปลว่าจะมีกิจกรรมให้คุณทำมากขึ้นนะฮะแม้คุณจะขี้เกียจหรือไม่ขี้เกียจก็ตามนะมันไม่ได้เกี่ยวแต่ว่าจะมีกิจกรรมต่างๆให้คุณทำมากขึ้นนะในดวงดาวให้ขยับเนื้อขยับตัวขยับกายมากขึ้น ราศีเมษเนี่ยอิทธิพลของราหูยกเข้าสู่จุดวินาศนะ แล้วก็มีดาวมฤตยูอยู่ข้างหน้าอยู่ศูนย์พาหะ นะฮะมีดาวร้ายบาปพระเคราะห์อยู่ตรงนี้แล้วก็ดาวเสาร์ทำมุมไป3โยกอยู่คือยังมีมุมดาวร้ายที่มันส่งกระแสถึงได้แต่พฤหัสยังอยู่จุดเดิมไปจนถึงเมษาปีหน้าบางคนเกิดความก้าวหน้าการศึกษาสำเร็จต่างๆนะหรือว่าเกิดความเจริญในขั้นในตำแหน่งมีชื่อเสียงดีขึ้นนะฮะมีคนพูดถึงในแง่ดีขึ้นนะครับ นะท่านใดรอสอบบรรจุมีความสำเร็จนะฮะนับจากนี้ไปก่อนเมษาปีหน้าบางคนทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศเกิดความสำเร็จ นะครั้นั้นแล้วเนี่ย เวลาราหูยกออกเนี่ยนะฮะเราจะสะบัดอิทธิพลร้ายออกไปแล้วก็ เสาเนี่ยมันเป็นดาวร้ายหนึ่งดวงยังโยกเข้ามาหาสามเรือนน่ะ ส่งมุมเต็มกำลังอาจจะมีเรื่องเครียดบ้างมีปัญหามีอุปสรรคบ้างนะฮะแต่ว่ามันก็พ้นไปได้ นะเราต้องมีเครื่องรางในการเสริมดวงชะตานะ ราศีเมษ นะลดอิทธิพลของดาวร้ายเวลาเราดวงเนี่ยเราตกเนี่ยมันต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อจูนพลังงานกับจิตใต้สำนึก นะฮะก็คือเป็นเครื่องรางนะฮะเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจเครื่องรางในมือผมเนี่ยนะฮะนี่คือพระเข้าวัมปติ เป็นเครื่องรางโบราณเป็นพระเครื่องโบราณนะฮะพระควัมปติเนี่ยนะฮะเป็นพุทธลักษณะของพระอรหันต์ นะฮะ ที่ทรงนิโรธสมาบัตินะฮะ ก็คือปิดทวารทั้ง9นะฮะ ตา หู นะฮะ แล้วก็ปากนะฮะแล้วก็ทวารหนักทวารเบานะฮะ นะก็เป็นการปิดกั้นนะฮะอาสวะกิเลสนะฮะ อีกมุมหนึ่งเนี่ยนะฮะอีกตำราหนึ่งเนี่ยเป็นพระอรหันต์นะฮะที่ทรงกำลังสำรวมอายตนะ ภายในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ สำรวมระวังเพื่อไม่ให้ตกกระทบแล้วเอามาเกิดเป็นผัสสะเกิดเป็นเวทนา นะการตกกระทบระหว่างตากับรูปอย่างเงี้ย นะก็คือเนี่ยเป็นการตกกระทบระหว่างอายตนะภายในกับภายนอกนะครับนะเกิดเป็น ผัสสะทางตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็ทำให้มันเกิดเวทนา3นะฮะก็คืออารมณ์ทั้ง3นะฮะ ทุกข์สุขไม่ทุกข์ไม่สุขอะไรแบบนี้แล้วมันจะก่อเกิดเป็นตัวเป็นตนนะฮะ นะฉะนั้นแล้วเนี่ย เกิดเป็นความทุกข์ตามมาฉะนั้นเป็นเครื่องรางเป็นตัวแทนของการปฏิบัติธรรมชั้นสูงนะที่นำไปสู่นิพพานได้นะฮะ เครื่องรางนี้นะฮะพระควัมปติเนี่ยพระควัมเนี่ย เป็นพระที่มีพุทธลักษณะคล้ายพระพุทธเจ้าในตำนานพระพุทธศาสนา นะฮะบวชแล้วเนี่ยเหมือนพระพุทธเจ้ามากนะฮะ แล้ว ผู้ใดบูชาเนี่ยนะฮะก็จะมีลักษณะก็คือหน้าเข้าหามีเสน่ห์นิยมเป็นเมตตามหานิยมนะฮะด้วยนะเป็นทั้งมหาลาภเป็นทั้งแคล้วคลาดด้วยเพราะว่าพระควัมเนี่ยสามารถห้ามน้ำด้วยตามตำราโบราณนะครับอันนี้ปลุกเสกตามตำราโบราณในคืน พระจันทร์เพ็ญนะฮะในคืนเดียวกับคืนที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะ ฮะมีจำนวนจำกัดนะฮะเป็นพระเครื่องโบราณนะฮะที่ไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะยึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับนะป้องกันภัยอาเพศที่มาจากกรรมเก่านะฮะ นะครับอันนี้ก็เอาไว้เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจนะเป็นเครื่องรางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะต้องบอกแบบนี้นะครับเอาไว้ติดหน้ารถ เอาไว้ห้อยคอ นะฮะ หรือคุณจะ แล้วแต่นะ จะห้อยยังไงเอาไป อัดกรอบก็ได้นะฮะ นะได้หมดเลยหรือห้อยไว้หน้ารถก็ได้ติดหน้ารถก็ได้นะฮะติดกาวสองหน้าตรงตลับนี้หรือวางไว้บนหิ้งพระแบบนี้ได้นะครับพระควัมปตินะฮะปลุกเสกตามตำราโบราณนะครับนะก็เสริมโชคลาภเร่งโชคลาภด้วยนะฮะเพราะว่าข้างหลังมันจะมียันนะ นะฮะด้านหลังเนี่ยนะมาจากนะโมพุทธายะแปลว่าพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ที่ลงมาตรัสรู้ในภัทรกัปนี้นะครับก็เกี่ยวโยงกับศาสนานะฮะเป็นพระเครื่องนะฮะ นะก็ถ้าใครอยากได้ลิงก์ไลน์ด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok วันนี้ผมกับน้องเฮงเฮงลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ